สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ช่างจรวดนะครับ
ค่
สวัสดีครับ
ค่ะช่างจรวดนะคะ
ะ
โอ้ดูพ่อเหนื่อยไหมพ่อ <laughs> จัดงานเสร็จวันสองวันเนาะอืม
ถ้าเสร็จ ตอนงานมันจะเหนื่อยนิดนึงแต่พอเสร็จแล้วม
อืมั
นก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะ
ครับผม
ครับถือว่า สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย
อืม
ตามที่แก้บนตามที่ได้พูดเอาไว้ก็มี ภาพยนตร์2 คืนก็มีพระเอกลิเกมารำแก้บน
ครับ
ครับงวดที่แล้วที่ มีปล่อย2 รอบอะ
อืม
ปล่อย ในความฝันมี FC หลายคนที่ถูก
ครับ
โทรมาไลน์มาก็แสดงความดีใจด้วย
อืม
ตอนนั้นที่มาฝันว่ามีผู้หญิง <coughs> มา4 คน ผู้ชาย5 คน
ครับ
แต่มีคนหนึ่งเดินมาวนรอบศาลแล้วหายไป
อืม
<coughs> พอตีเป็น451 145ก็ออกเพื่อนบ้านไป
ครับ
บางคนได้3 ตัวตรงเขาตีเป็น
อืม
45แล้วพอเดินวนแล้วหายเขาตีเป็น0 450ครับแล้วก็เอามาเทมา
ครับ
รัฐบาลไทยก็4450ครับแต่พออาจจะตี51
อืม ครับ
แต่ FC เขาดูเขา เหมือนช่วยกันแปลกันตีอ่ะที่ปูให้วันนั้น
อืม ครับผม
แต่ใครดูคลิปของช่องบ่าวศักดิ์ <coughs> ที่พอเราว่า
อ่า
4 5 คน
ครับ
คือผู้หญิง4ผู้ชาย5แต่มีคนเดินมาวนรอบศาลแล้วหาย
อืม
วนเขาตีเป็น0หายเขาตีเป็น0เขาซื้อ 450ครับ
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็มีช่วง สุดท้ายที่ฝันเห็นเลข6 ตัว160กับ150ซื้อขึ้นซื้อลงกันแต่มีเลข5เขาก็สลับกัน
อืม ครับผม
ก็มีคนถูก ก็ถือว่า <coughs> มีถูกหลายคนอยู่
อืม
FC ตอนนี้น่าจะประมาณ เกือบ1,000 คนเนาะ
ที่ถูกนะพ่อ
ครับที่ถูก
อ๋อเขาดู
แต่ก็ดีใจเขาด้วย
วันนั้นทั้งผมทั้งทำคลิปด้วยทั้งไลฟ์สดด้วยนะวันนั้น
ครับ
นะครับผม
ก็มีตอน เช้าแหละมีคนมาถามเลขอีก
อืม
ตอนที่ภาพยนตร์เขาเก็บแล้ว
ครับ
ก็มาถามเลขอีกแหละ บอกว่าถ้าชอบเลขเก่าที่ปล่อยกับคลิปบ่าวศักดิ์ไปอ่ะ451 450นะ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นออกเพื่อนบ้านนะ4045นั่นแหละ450แหละ
อืมครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้ยังว่ายังจำอยู่ มีช่างที่วาดภาพปูดำอยู่ตรงเนี้ยเขาก็มาถาม
อืม
เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าทันตี แต่ที่ปล่อยนั้นมี เลขที่เลข6 ตัวลอยมา
อืม
มันมี532 160แต่ศูนย์ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงบอกเขาว่าลองซื้อขึ้นซื้อลงดู
อืม ครับ
ปู่อาจจะให้ปริศนา ครับก็มี50
อืม
60 70
ครับ
วันที่โค้งสุดท้ายตอนเช้าแล้วนะ
อืม
<coughs> บอกว่า50 60แล้วก็ ตอนวันที่เอาภาพยนตร์มาฉายอ่ะ
อืม
มีร่างทรงมาจาก กรุงเทพ
ครับ
เขาก็เขียนให้ปู่เข้าเลย
อืม
102คนก็ตีอะไรนะ2เป็น5อะไรไม่รู้
ครับ
ถูก เข้ามาเมื่อวานก่อนมั้ง เขาเดินทางมา
อืม ครับ
<coughs> 4-5 คนเดินมากราบไหว้อยู่ ว่าดูในช่อง เขียนเลข102
อืม
เขียนเลข2เหมือนเลข5มันจะคล้ายๆกันไหม
ครับ
เขา เราบุญไม่เท่ากันเนาะ
อืมใช่ครับผม
บุญไม่เท่ากันบางทีมองเลขเดียวกันแต่เห็นเป็นเลขคนละตัว
<laughs>
แต่ผมบอก451เขาตีเป็น450ว่า
อืม
ดวงเขาจะได้
ครับ
แต่ผมมาได้ช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็จำ FC ว่า ถ้ามีผู้หญิง4 คนผู้ชาย5 คนแล้วเดินมาหาย
อืม
ลองไปเอารัฐบาลไทยดูก็45ก็450ก็เข้าจริง
ครับ
ทีนี้พอผมได้เลข6ตัวที่ลอยมาให้เห็นนะ
อืม
มัน60แต่ว่าเราชอบเลข50ที่ติดมาตัวหลัง
ครับ
ก็เลยได้อยู่ ครับ วันนี้ก็ <coughs> ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชม
ครับผม
ครับก็จะสื่อกับปู่ ปกติทุกวันพระเนี่ยผมจะมานั่ง
อืม
ผมจำได้ผมมานั่งคนเดียวตรงนี้แหละวันพระ
ครับ
ทำขันห้ามานั่งสื่อจิต ปู่จะเข้าตรงไหนไม่รู้บางทีเวลาเข้าอ่ะ มันจะไม่รู้ว่าเราเป็นตัวตนตัวเองมันจะเหมือนหลับลึก
อืม
มันจะฝืนๆและหลับลึกฝืนๆและหลับลึก
ครับ
ครับ มีความตื่นรู้หมด ครับ แต่การเขียนเลขบางทีปู่ท่านก็จะเหมือนวันนั้น
แล้ว อ่า
เหมือนปู่ท่านจะเขียนให้เองเลยว่าเป็นเลขอะไร
ครับ
ครับแล้วก็ให้เราแปลเอาเอง บางทีท่านจะเขียนให้ไม่ได้บางทีก็มาเข้าแบบเป็นมือขึ้นบางทีก็มาเป็น
อืม อืม
เขียนกระดาษแล้วให้เราแปลเอาเองบางทีก็จะมาเป็นมือ
ครับ
ที่จะเข้าทุกครั้งจะไม่เหมือนกัน ครับ
แล้วหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะพ่อมีความฝันไหมครับผมก่อนที่จะมาถึงวันพระนี้
ก็มีฝัน
อ๋อ
ครับ ก็ถือว่าฝันว่าปู่มายืนอยู่นี่ แต่ส่วนมากผมก็
อ๋อ
ตอนแรกผมก็ไม่